พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของซุปตาคนนี้ดีกว่านะ
ค่ะ
สวยอมตะตลอดกาลคุณอั้ม
ถูกต้อง
พัชราภานะคะคุณผู้ชม มาออกรายการ นิว-บอย Soi เจ็ด แล้วนะ จะบอกว่าพี่อ้ำเนี่ยไม่ค่อยได้ออกรายการวาไรตี้แบบนี้ก่อนหน้านี้ก็สดๆบทไม่มีแต่ว่าหลายปีแล้ว
ค่ะ
พี่อ้ำบอกว่าเพราะเป็น
ค่ะ
นิว-บอย Soi เจ็ด หรอกนะถึงยอมให้
เออ
เสาร์นี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ พี่อ้ำจะพาไปตะลุย บุกเบื้องหลังตลาดอั้มอั้มแล้วงานนี้นิวหนวดเขาเมาส์อีกแล้วเออเขาเมาส์บอกพี่อ้ำเป็นกันเองน่ารักคุยสนุกโอ้ยนิวหนวดพูดดี
ค่ะ เอ๋อ ยังไงคะ? อา
แต่ที่สำคัญนะพี่ปุ้มพี่อ้ำกินเก่งมาก
ค่ะ เฮ้ยตัวเล็ก
อ้าวนิว
ๆแบบนี้
คือนิวเขาจะบอกว่าเพราะอาหารในตลาดอั้มอั้มอร่อยเออใครจะไปหยุดกินได้นะคะ
เออ อร่อยอืม
วันนี้เรามีน้ำจิ้มความน่ารักจอยๆของพี่อ้ำมาเสิร์ฟอุ่นเครื่องกันด้วย
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี
หนูสวยไหมคะ
ของตลาดเนี่ยฉันจะตกแต่งให้มันเวอร์วังอลังการยังไง แต่เขาลืมไปว่าการขนขึ้นลงอะฮะ
แล้วเดี๋ยวตอนเก็บอะยังไง
เดือดร้อนเพื่อนมาก
เพื่อทำ
ฮะ พี่อ้ำจะเบื่อไหม
เขาบอกว่าเบื่อจะถามไหมล่ะ
ถาม เบื่อเหรอ
อูนอดอนอูนอดอน
เบื่อเหรอ โสดจริงป้าตอนเนี้ย
ตัวจริงๆ
แล้ววันนี้พิเศษมากต้อนรับพี่พกด้วยครับ
เฮ้
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว เราก็ตกใจเหมือนกัน
ยังไง เพราะฉะนั้นพี่พกจะมาหรือไม่มามาจริงหรือเปล่าคุณพกจะมาไหมรอติดตามคุณผู้ชมคะเสาร์นี้
เออ ค่ะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีห้ามพลาดนะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ